นะครับ โอ้ ตัวครับผม นี่นะครับ นางฟ้านะ ตัวครับนั่นนะ นางฟ้าบ่อน้องป๊อกนะครับโบโบนะครับ ก็สวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอเจอกับผมอีกครั้งนะกับผมนัทต้นจาก Channel เบ็ดซิ่งริมคลองครับผม วันนี้ผมก็เปลี่ยนบรรยากาศนะมาเล่นหลิว บ่อน้องโดนัทนะผมค่าคันสามร้อยบาทนะ วันนี้ทางบ่อมีงานช้างด้วย มีการล้มหมูด้วยนะฮะ เป็นบ่อบ่อนี้เป็นเป็นการมาครั้งแรกของผมนะครับกับการมาตกชิงหลิว ก็มาดูครับเป็นบ่อปลารวมนะครับมีทั้ง ลงได้ทั้งตะกร้อหน้าดินแล้วก็ชิงหลิวแล้วก็ สปิวนะครับผม บ่อเนื้อที่ก็ประมาณไร่กว่าๆถึงสองไร่น่าจะได้นะ นี่ครับ กับเขากับเขาเที่ยงป่ะครับเนี่ย กับเขาเที่ยงป่ะ <laughs> นี่หมูนอนครับเนี่ย นี่ฮะ บ่อนี้ก็จัดเต็มนะฮะ นะครับสภาพบ่อนะฮะตอนนี้ก็ เตรียมของครับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับน้อง ป๊อปนะ สิงห์เหนือนะวันนี้จะมาเจอเสืออีสานก็มาดวลกันว่าใครจะมีผลงานมากกว่ากันวันนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวเก็บของก่อนนะ
สู้จะหนักจะหนัก
สิงห์เหนือครับ สิงห์เหนือ มาเจอกับเสืออีสาน บัวบัวครับนั่นนะ โอ้โหครับ ครับ ครับ ยังครับยังครับ ครับ โอ้ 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 จะไล่ก็มาเถอะเจ้า โอ้โหลงไปกินเลย ไปกินเลยอ่ะ นะ ตัวต่อตัว ไม่มีเวลาไม่มีเวลาเล่นกับมันเลยนะไม่มีเวลาดูการทุ่นเลย ลงลงกินลงกิน ไม่ได้อัดอาหาร ไม่ได้ปอบเปิดต่อด้วยนะมันมาเยอะมาก ห้าสิบพันสบายสบายเนาะ เอาควักด้วยไว้ ไว้แล้ว ใช่ไหม สวยสวย โลตัวนี้หนักขึ้นเลย อีกหนึ่งแต้มที่สวยครับท่านผู้ชม สุดยอด
ไม่ต้องเฮ็ดงานมาจังจ้าง
กำลังก่อนนะยกเดียว
ไม่ไรไม่ใช่แน่
เมาเลยวะ ใส่สวิงไปกระชังมาดู จะเพิ่งกลางไหมเสียบขาเอากัน ถอนมาดอกมันน่ะ
สาดตัดกำลังกันยังกินอยู่เลย
โอ้ได้เบียร์กำลังดีอะวะ
สาดตัดกำลังเอาหัน
โอ้ ปากฉีกไอ้นี่
ว่าถูกขาดเลย
กูบักโบเลยว่ะเห็นตัวเลยว่ะ สู้แต่อดพูดบ้างนะ
ถ่ายรูปว่าตัวนี้
เอาถ่ายรูปวะ ใหญ่สุดเลยบอกไอ้
เอาคือเก่า
เฉินจะมากลางลมเห็นนะเนี่ย
เดี๋ยวโอ้ มาเถอะเนาะใส่ใส่มึงเนาะ
ลงไปกินแล้วเนี่ยเห็นมั้เนี่ย
ไอ้ลูกงานไหนบอกว่าดีเลยวัง
เออเสือเอิญคุณคุณเฉินผลละ เสือเอิญคุณเฉินผลละ
เอาไปก่อนเลยด้วยมือ
เดี๋ยวไว้
เอามาเอาได้ไหม
ตายว่ะ
โอ้
ไปทางไหมไอ้เนื้อตักไหม
บอยตักเองดอกไปกลางลม
โอ้มีประโยชน์ดีเยอะนะ
ปุยปุยถ่ายถือปุยถ่ายไป
เนาะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
ยันน้องได้เขาข้อเขาเนาะ พอได้ป่ะตัวเนี่ย
บัว
ได้สา ได้สามันตัวนี้เห็นนะ
โอ้ยยังเอาเถอะเว้ยเฮ้ยคอยไม่ไหลนะ คัดตัวคันลาบดีป่ะ
พอสา
บุญพอดีป่ะ
ปากเอาซุ่มไอ้นี่เลย
อ๋อโถ
งัด ไปบูครับ ปลานิลบ่อน้อง
โดนัท
โดนัทครับ โลกว่าสุดยอด
มันก็ฮ้อนเนาะสู
ไออยู่ป่ะ เห็นไออยู่ป่ะ
เป็นแล้วเนาะ
ผมบอกว่าผมบอกแล้วก็
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวไหนไม่อยู่อ่ะ
โอ้โหดึงคันเลยหาเอ้ยกระตกน้ำ
จ้านี่ละนี่ละ เออนี่ละ
เฮ้ย ปลาซ้ายปลาซ้ายปลาขวาปลาขวา
โอ้ยเนาะ
อันนี้ปะ
จ้านี่ละ
มองมองมองห้องมัน
เนาะยากเนาะ
เออนั่นละนั่นละเออ
นี่ปะ
เออนั่นไอ้ปืนนั่งไพ่มัน
เอาแล้วเจ้าตากแดดดิ
ก็มันยังคอยหนาวอยู่
เนี่ยนี่หรอกนางนา
คอยบัวหูยาค้อนออกตอนนี้
นางนาอยู่สู้อยู่หรอก ว่าแต่ผมเป็นไหนผมเอาพื้น
วันนี้วันนี้ขอบคุณครับคุณเฉิน
จะเป่าที่ละเหยียบให้ลงดู
ไปใหญ่
อยากวะ
เก่งว่ะ
อ่ะ โอเคปะ
เทียบแบตเบิด
บ่เบิดมันนั่นไหนคือ
คือดับจ้ะ
มันพักหน้าจอ มันกระพริบยุนบ่
อืม
เอา ยิงตัวครับผมใส่บโบ
มันบ่เห็นกระพริบซื่อ
เอามือแตะหน้าจอแล้วถึงครับ ไป
สองสามตัวเลยนะเมื่อกี้นี่น่ะ
ให้มันปลาลงมา
คือได้ตัวใหญ่แท้
เออส่งมาส่งมาขายอย่างเดียวเราวันนี้
ได้จากตัวอยู่นี่
โอ้ไหล
ขายพอได้ค่าเหล้าค่าขับเข้าบาร์
อู้ใหญ่ดูนี่ ใช่ใช่
ใส่ ใส่
ใหญ่ครับใหญ่ เย็นนี้ไปไหนวะ ปืนแขนรีสอร์ท
กูเอา ได้กลับเลยเตะไป ฮะ
ว่าจะไปเบิ่งเตารีดลืมซื้อเตารีดเมื่อวานเนี่ย
บดีเขาเรียกยี่ห้อซื้อซื้อยี่ห้อที่เฝ้า อู้ตัวนี้ขึ้นมาเรียบป่ะป๊อป
ที่ฟ้าวน่ะมันพังยันน่ะ
โดนแน่ๆตัวนี้โดนแน่ๆ เออ เดี๋ยวให้คุณเซ็ตตัวก่อนเห็นไหม
อื
โดนเลยเห็นไหม
ม
มาปุ๊บก็โดนปั๊บเลย ไง โอ้โอ้
โอ้ใหญ่เด้นี่
โอ้ย
สิบเอ็ดโมงสอง
ถ่ายคนนึงไง ซุ้มถ่ายป่าถ่ายคนนึง วัดวัดนั่งมาติดแล้วอะ วัดมันใส่ถีบแบบน้ำเลย ผลงานครึ่งวันครับผม ประมาณกี่ตัวเนี่ย สี่สิบ สี่สิบตัวน่าจะได้นะครับผลงานครึ่งวัน วันนี้ไม่มีจังหวะเปิดคลิปเลยนะครับผมมาถึงก็ซัดเลย นะก็ยังไม่สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับก็ถือโอกาสนี้ทักทายท่านผู้ชมครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเหยื่อสังทองนะ แล้วก็ทุ่น ของนักเกษตรนะครับผม
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์นะฮะซื้อมาใช้แต่ว่าของเขาดีก็เลยโปรโมทช่วยนะครับผม เผื่อเจ้าของเขาได้ยินแล้วเขาเป็นสปอนเซอร์ให้ <laughs> ในอนาคตนะครับ <laughs> แล้วครับเชิญเชิญโชว์ตัวปลาดิโชว์ปลา
เอา
นับเลยนะว่ากี่ตัว
บุญนับเลี้ยว
จะจะซื้อหวยงวดนี้ ตัวไหนก็ได้เดี๋ยว นั่นแหละ ไซส์ตัวปลาก็ประมาณตัวละเจ็ด หกเจ็ดแปดนะฮะ ตัวเป็นโลก็มีนะผมนะครับ นี่คือซุปเปอร์เฉินครับผมนะฮะ เฉินคนปวดปลาครับผม <laughs> ดูไข่ครับ
เจ้าจะบอกลงเลย
<laughs> นับ
โอ้
นับนับด้วยนับด้วย
เท่าไหร่แล้วนะ นับว่า
สอง
เย่
ฮะ เบ็ดที่ข้างบน